มีสิ่งพิเศษรออยู่ที่นั่น
กลิ่นหอมจังเลยครับ
กลิ่นอันยั่วยวนที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ ร้านอาหารอร่อยๆรวมตัวกันไว้ที่นี่ตลาดชินโพ รวมร้านอาหารรสเด็ดไว้มากมาย
ว้าวสุดยอดเลยอร่อย
เมืองชินโพเมืองเก่าแก่มีถนน 00 ที่เชื่อมไปยังฝั่งทะเล ถนนชินโพที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของอาหารการกินมายาวนาน พวกเขามายืนต่อแถวรออะไรกันนะ
ได้กลิ่นหอมก็เลยมาต่อคิวด้วยนะคะ
ต้นตำรับของชินโพเลยครับ
สำหรับเมนูไก่ทอดราดซอสนี่เยี่ยมเลยนะครับ
เมนูเด็ดของตลาดชินโพที่ลูกค้าติดใจจนไม่อาจหนีไปไหนได้นั่นก็คือไก่ทอดราดซอส
ถ้าไม่ใช่ร้านนี้ก็ไม่ทานละฮะต้องร้านนี้เท่านั้นครับ
มารอ1 ชั่วโมงแล้วครับแถวยาวมาก ยังไม่รู้ว่าจะได้กินเมื่อไหร่เลย แต่ก็ต้องรอต่อไปครับ เพราะว่าชอบ
ร้านต้นตำรับที่มีคนมาต่อแถวรอตลอดทั้งปีทั้ง 365 วันเลยก็ว่าได้ รสชาติไก่ทอดที่หากได้ลิ้มลองแล้วไม่สามารถหยุดได้ ไม่ว่าคนรุ่นไหนต่างติดใจในรสชาติที่หวานกลมกล่อม โอ้ยกลิ่นหอมจัง ชักอยากทานแล้วสิ
ได้ยินว่าอร่อยมากเลยครับ อร่อยจริงๆครับ
รสชาติอร่อยกลมกล่อมนะครับ ว่าอร่อยจริง
น่าทานจนปฏิเสธไม่ลง
ลูกค้าที่ลุ่มหลงในรสชาติมาเพื่อทานเมนูนี้โดยเฉพาะ มีวัตถุดิบกว่า 20 ชนิดที่นำมาทำเครื่องเทศ และนำไปหมักกับไก่เป็นเวลาถึง 6 ชั่วโมงด้วยกัน นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ลูกค้าพอใจในรสชาติของร้านนี้จริงๆ
ที่ทอดวันละกี่ตัวครับ
ก็700ตัวได้ครับ
ฮะ
700ครับ
ไก่ทอดนี้เป็นอาหารขึ้นชื่อของตลาดชินโพมาตั้งแต่ปี 1930 และได้รับความนิยมจนถึงตอนนี้ เพราะเคล็ดลับของร้านนี้คือการทอดในหม้อเหล็กกลม ทอดแล้วแล้วก็ทอดซ้ำครั้งที่สอง
ขั้นตอนแรกก็เรียบร้อยเหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับที่จะอร่อยก็ตรงนี้แหละครับ
ทอดในครั้งที่สองเพื่อให้เนื้อของไก่ทอดนั้นกรอบ แต่ทว่าเคล็ดลับเด็ดที่ซ่อนอยู่นั่นก็คือซอสนั่นเอง ที่ประกอบไปด้วย ซีอิ๊วกับตังเมเหลวที่คิดค้นขึ้นเอง แต่ยังมีอีกนะ
อันนี้ก็เป็นสูตรทั่วไป ส่วนสำคัญคือขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เป็นซอสสูตรพิเศษของร้านเราเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ไง แต่คงบอกส่วนผสมของสูตรไม่ได้ แค่ใส่ซอสนี้ลงในสูตรเด็ดก็เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
ส่วนผสมสุดท้ายคืออะไรกันแน่นะ ถามไปก็คงไม่บอก เพราะเป็นความลับสุดยอดของร้าน ราดซอสลงไปในเนื้อไก่ทอด โรยด้วยถั่วและพริกคลุกเคล้าเนื้อไก่กับซอสให้เข้ากัน ไก่ทอดเนื้อกรุบกรอบรสชาติอร่อยกลมกล่อม พร้อมเสิร์ฟแล้ว
ไก่ทอดมาแล้วค่ะ เชิญค่ะ
ก่อนกิน ยังคงลังเลกันอยู่ แต่พอได้ลิ้มลองเท่านั้น ไก่ทอดราดซอสเหมือนมนต์สะกดที่ทำให้ทุกคนนั้นหยุดพูด
รสชาติหวานๆค่ะ จะบอกว่ายังไงดีอะจะเรียกว่ารสชาติหวานอมเปรี้ยวได้ไหมนะ
ไอ้ไก่เนี่ยครับเฮ้ยมันเด็ดจริง ๆ ครับ
ครับครับ
อ่าน
โอ้ย เชื่อแล้วครับเชื่อแล้วครับ
เห็นทุกๆคนอารมณ์ดีชอบไก่ทอดของที่นี่ เวลามาจ่ายเงินก็บอกว่าอร่อยมาก แม่ได้ยินแบบนี้ก็รู้สึกภูมิใจมากค่ะ
ไก่ทอดราดซอส
แป้งเกาหลีราดซอสราคาถูก กับแป้งเกาหลีทอดกรุบกรอบแสนอร่อยที่หาได้ตามตลาดทั่วไป และของทอดที่น่าทานอีกมากมาย มีให้เลือกสรร
สวยมากเลย
เฮ้ยสวยจัง
ขอเกี๊ยวสีสวยหน่อยนะครับ
และเกี๊ยว5สี สีสันสดใสที่ใครเห็นต้องตะลึง สีสวยใช่ไหม
ขอซาลาเปา3 ลูกค่ะ
ขอเกี๊ยวดอกไม้ด้วยค่ะ
แปลงโฉมเกี๊ยวโดยการเพิ่มไอเดียให้มีความแปลกใหม่ แต่รสชาติอร่อยที่ได้รับการการันตี พบได้ที่นี่ตลาดชินโพ
อร่อยครับสีสวยมาซื้อทานบ่อยครับ
ซื้อทุกครั้งที่มาตลาดเลยค่ะ
เห็นสีของเกี๊ยวสวยมากเลย ก็เลยมาซื้อค่ะ
เหรอ
ง่ายกลิ่นหอมจังเลยครับ
มาลองทำสีเหลืองแล้วก็สีแดงด้วย แป้งเจลลี่ ลูกค้าหลาย ๆ คนชอบแล้วบอกว่าสีสวยแล้วก็น่าทานมากเลยล่ะค่ะ
ครับครับอ๋อฮะ ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาอุดหนุน
ครับขอบคุณครับ
ลูกค้าหลายคนเข้ามาทานเพราะสีสัน แต่สุดท้ายก็ทานกันอย่างอร็ดอร่อย
สีสันก็สวยดูแล้วก็ชอบ รสชาติยังอร่อยอีกด้วย
รสชาติก็อร่อย แถมยังสนุกกับการได้เลือกทานด้วยดีจังเลยค่ะ
ถึงจะเป็นเกี๊ยวที่มีสีสันสวยงามแต่รสชาติไม่ดี แน่นอนว่าลูกค้าก็หายหมด ส่วนแรกที่ทำให้เกี๊ยวอร่อยคือเนื้อและผักที่คลุกเคล้ากัน ต่อไปเป็นแป้งสวยๆที่จะห่อเกี๊ยว สงสัยกันไหมว่าทำออกเป็นสีได้อย่างไร เตรียมแป้งสีต่างๆเอาไว้ นวดซ้ำไปซ้ำมา และจะทำยังไงให้ออกมาเป็นสีแบบนี้กันล่ะครับ
ก็ใส่ใบจิงจูฉ่าย แล้วก็ใส่ฟักทอง แล้วก็มีแป้งเยลลี่
ทำแป้งห่อไส้ที่มีสีเหลือง สีแดง ด้วยแป้งที่เหนียวเหนียว เคล็ดลับอยู่ที่แป้งแล้วนำไปห่อกับไส้ หลังจากห่อเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เกี๊ยวทำไมถึงออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ล่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเอาเกี๊ยวลงไปนึ่งในเตานึ่ง แค่รอให้เกี๊ยวโดนความร้อน เมื่อสัญญาณไฟบอกว่าเกี๊ยวสุก เปิดฝาออกมาเกี๊ยวสีสันสดใสน่าทาน เรียงรายกันพร้อมเสิร์ฟลูกค้าแล้ว หน้าตาน่าทานทีเดียว สีสวย ไม่กล้าทานกันเลย มีอาหารหน้าตาน่าทานมาวางตรงหน้า ต้องชื่นชมกันหน่อยสิครับ มาดูไส้ด้านในกันดีกว่า โอ้โหไส้ทะลักเลย ไม่อยากทำอะไรแล้ว นอกจากจะทานของอร่อยอร่อยกัน
ทานสีชมพูก่อนค่ะ อันนี้สวยหรือว่าฉันสวย
รสชาติสุดยอดครับ ถ้าอยากทานแสนอร่อยแบบนี้
มาที่ตลาดชิ
ที่ชิโพครับ
ร้านที่มีขนมชื่อดัง ประจันกับร้านเกี๊ยวห้าสี
มาจากอันยังเพื่อกินขนมปังโปร่งโดยเฉพาะเลย
ฮะขนมปังโปร่ง ชื่อและรูปร่างก็แปลกทำไมถึงเรียกว่าขนมปังโปร่งล่ะครับ
เวลาทานเราคิดว่าชิ้นเดียวก็คงอิ่มแล้ว แต่พอกัดเท่านั้นแหละครับ ข้างในขนมปังว่างเปล่า เลยเรียกว่าขนมปังโปร่ง
โอ้ว่างเปล่าจริงๆด้วย ด้านในขนมปังถูกทาด้วยซอส วัตถุดิบที่ทำขนมปังมีเพียงแค่แป้งและน้ำตาล ขั้นตอนการนวดแป้งจนการย่างกรรมวิธีที่ค่อนข้างละเอียดต้องเอาใจใส่ และไม่ได้ทำกันง่ายๆ ใส่แป้งเข้าไปด้านในใช้มีดกดให้แบน หลังจากนั้นนำเข้าไปย่างในเตาไฟแบบเข้าๆออกๆ น้ำตาลเป็นตัวช่วยทำให้แป้งดูหนา ย่างเข้าย่างออกแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมา เคล็ดลับคือไม่ให้ขนมปังไหม้เกินไป และขนมปังโปร่งตัวพอดี ทราบไหมครับว่าเคล็ดลับของรสชาติคืออะไรกันทำไมย่างแล้วถึงดูน่าทานมากๆแบบนี้
น้องนี่ครับ3ชิ้นที่สั่งได้แล้วครับนะครับห่อไปดีๆครับ
อืม
โอ้แตกแล้วแตกแล้ว
ข้าวแตกเลย
เมื่อทานขนมปังโปร่งแล้วรสชาติเป็นยังไง
เป็นไงครับน้อง
ครับอร่อยสุดยอดฮะถูกปากผมมากเลยครับอร่อยมากฮะ
เหรอครับเอาเป็นไงดื้อ
ถึงหน้าตาไม่น่าทานแต่อร่อยมาก
อร่อยครับดูดีครับผมรู้สึกดีมาก
ข้างในไม่มีอะไรเลยฮะแต่อร่อยสุดยอดไปเลยครับ
ใช่
ร้านเหล้าเล็กๆในชินโพที่ดูเล็กและเก่า แต่ลูกค้าเข้ามาในร้านอย่างไม่ขาดสาย ส่วนใหญ่แล้วเป็นลูกค้าประจำที่มาทานที่นี่ราวๆ40 ปี ความสัมพันธ์ระหว่างลูกค้าและเจ้าของร้านจึงมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดกันจริงๆ
ว้าว
ความสัมพันธ์ดีกว่าคนที่บ้านอีกนะ ลูกค้ามักสงสัยถ้าฉันหายไป
มาครับแบบเดิมครับแบบเดิมเหมือนเดิม
ขออีกอันครับ
สั่งอะไรครับร้านนี้อันนี้เลยครับซุปขาวัวครับขาวัวเนี่ยเด็ด
เห็นกันแล้วใช่ไหมซุปขาวัวที่ลูกค้าต่างเรียกร้องกัน
จะเป็นส่วนเนื้อเอ็นหัวเข่าไปจนถึงข้อเท้า หรือเรียกง่ายๆว่าส่วนขาที่เอามาทำซุปเนี่ย ก็เอาเฉพาะส่วนที่สำคัญมาทำ
เอาส่วนขาที่มีเนื้อติดอยู่แล้วก็จะเต็มไปด้วยคอลลาเจนและโปรตีนที่มีประโยชน์ ใส่เนื้อส่วนขาและกระดูกลงไปต้ม ทิ้งเอาไว้ครึ่งวันก็เสร็จสิ้นสำหรับขั้นตอนแรกกันแล้ว และเพื่อให้ทานง่ายๆ ก็จะหั่นออกเป็นชิ้นๆ
ต้องหั่นก่อนที่จะใส่ลงไปในซุปนะ
ครับครับ
นี่เอามันออกให้หมดก่อน
อ๋ออย่างนี้นี่เองเนาะ
ขั้นตอนต่อไปคือใส่เนื้อส่วนขาที่เอามันออก ใส่ลงไปในน้ำที่เคี่ยว จากเนื้อกระดูกวัว ตามด้วยผักและรอให้น้ำซุปเดือด ให้น้ำซุปเดือดปุดๆ เป็นไงครับ รสชาติที่เดือดปุดๆนี้
สุดยอดครับสุดยอดเลยครับ
อร่อย ใช่ใช่ อืม
ตกอยู่ในภวังค์ของรสชาติดั้งเดิมคำแล้วคำเล่าไร้การพูดคุยใดๆทั้งสิ้น
ต้องบอกว่าน้ำซุปเนี่ยกลมกล่อมมากครับส่วนเนื้อก็ต้องเหนียวเหนียวหนึบๆแบบนี้ล่ะผมต้องการ บอกอะไรทราบใช่ไหมครับอยากจะบอกว่ามันอร่อยนั่นเองครับ
ข้อดีของร้านนี้ก็คือรสชาติดั้งเดิมไม่เปลี่ยนแปลงครับ
ครับ
ร้านอาหารในตลาดจินโพที่มีชื่อเสียงเพราะรสชาติอาหารที่แสนพิเศษ มีความสุขเพราะของอร่อยๆที่ตลาดชินโพกันเลย
กล่องอาหารกลางวันที่เย็นชื่อที่ฝืนใจกินกันทุกวันชวนให้คิดถึงบะหมี่สำเร็จรูปรสชาติแซ่บๆร้อนๆใช่ไหมคะ
ความจำไงครับ
คิดถึงรสชาติ
ตอนนี้ไม่นิยมทำอาหารด้วยหม้ออลูมิเนียมแล้วแต่มีคนจำนวนไม่น้อยยังติดใจอาหารที่ทำจากหม้ออลูมิเนียมกัน
หม้ออลูมิเนียมโมสุดยอดไปเลยชอบมาก
ทำอาหารด้วยหม้ออื่นๆรสชาติอร่อยสู้ทำจากหม้ออลูมิเนียมไม่ได้
หม้ออลูมิเนียมของบ้านผมครับ
ค่ะแล้วมาตามชิมอาหารกันเลยนะคะ ถ้าคิดถึงหม้ออลูมิเนียมอาหารอย่างแรกที่คิดถึงนั่นคือ
แกงปลาไข่
แกงปลาไข่ค่ะ
ค่ะ
แกงปลาไข่
เดือดปุดปุด โอ้สุดยอดแค่เห็นแกงปลาไข่ก็รู้แล้วว่าต้องอร่อย เมื่อนึกถึงแกงปลาไข่เหล่านักชิมต้องนึกถึงที่นี่เลย ลูกค้ามาทานแกงปลาไข่เต็มร้านจนไม่มีที่จะนั่งอยากรู้แล้วว่ารสชาติจะอร่อยสักแค่ไหนกัน เรามาลองชิมแกงปลาไข่รสชาติแสนอร่อยกันดีกว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ต้องถามคุณลุงคุณป้าดูและคุณหนุ่มคนนี้ด้วย
โอ้รสชาติกลมกล่อมอร่อยหาที่ติไม่ได้ สุดยอดจริงๆร้านนี้
เคล็ดลับความอร่อยของแกงปลาไข่ได้แก่หม้ออลูมิเนียมเหล่านี้
อันนี้นะ5 ปีครับ ส่วนอันนี้ก็น่าจะสัก2 ปีครับ อันนี้มีอีกใบหนึ่งอันนี้ก็ปีเดียวครับ1 ปีครับ ก็หม้อพวกนี้ก็ทำเงินให้เรามากเลยละ
เวลาว่างตอนเที่ยงเจ้าของร้านจะเข้าเตรียมปลาไข่แล้วเจ้าผงสีขาวนี่มันอะไรนะ
ความเค็มก็จะทำให้เนื้อปลาเนี่ยมันเต่งตึงขึ้นมานะครับนี่เป็นเคล็ดลับเลยนะ
อ๋อเพื่อรักษาความสดของปลาให้เหมือนอยู่ในทะเลต้องใช้น้ำเกลือเป็นตัวช่วยสำคัญและเมื่อทำอย่างนี้แล้วก็จะได้เนื้อปลาที่แน่น เมื่อนำไปแกงแล้วเนื้อจะนุ่มน่าทาน เพื่อให้ได้น้ำแกงที่อร่อย ทางร้านจะใส่ถั่วงอกแล้วก็หัวไชเท้าแล้วก็ใส่ปลาไข่ที่เป็นพระเอกของงานนี้ด้านบนแปะด้วยไข่ปลาตามด้วยน้ำซุปเทลงไปแล้วก็ต้มจนเดือดปุดๆเพียงแค่นี้ก็ได้แกงปลาไข่แล้วแหละค่ะ ปลาเนื้อนุ่มๆไข่ปลาเนื้อแน่นๆน้ำแกงร้อนๆว้ายน่ากินจังเลย แต่ว่าทำไมจะต้องต้มด้วยหม้ออลูมิเนียมนะ มันเป็นเพราะอะไรกันเหรอ
มันเป็นเคล็ดลับความอร่อยนะครับต้มด้วยหม้อนี้อาหารมันจะเดือดเร็วมากเลยนะครับโอ้เร็ว
หม้อทำจากอลูมิเนียมจึงมีข้อดีทำให้อาหารเดือดและสุกเร็ว น้ำซุปเดือดๆทานพร้อมเนื้อปลาไข่เนื้อนุ่มๆอร่อยยากจะลืมยิ่งอากาศหนาวๆในฤดูหนาวแล้วก็ได้ซดน้ำแกงร้อนๆหม้อนี้แล้วก็ สุดยอด
กินอาหารด้วยหม้ออลูมิเนียมได้รสชาติเหมือนสมัยก่อนเลย
แกงปลาไข่เผ็ดร้อนรสชาติเยี่ยม
เหล่าคุณลุงทานแกงปลาแค่ถ้วยเดียวเหงื่อไหลยังกับอาบน้ำเลยค่ะ ความเห็นของคุณลุงเหล่านี้ที่ชอบทานแกงปลาไข่นั้นมันคืออะไรกันนะ
อร่อยดีดีต่อสมองสุดยอดอาหาร อร่อยจริงๆนะอร่อย
ปลาไข่รสชาติอร่อยครับ
อร่อยอร่อย
เมื่อถึงช่วงเย็นผู้คนทยอยมาสถานที่ที่ดูน่ากลัวแห่งนี้เขามาทำอะไรกันนะเนี่ย
ซี่โครงกุ้ง
ซี่โครงกุ้งสาม
เอ๊ะฟังแล้วแปลกซี่โครงกุ้งเหรอแล้วกุ้งมีซี่โครงตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ยซี่โครงกุ้งคืออะไรคะเนี่ย
ซี่โครงกุ้งนี่มันยังไงครับพี่
ก็คือกุ้งกับซี่โครง
โอ้ย
นี่แหละครับรวมกันเป็นซี่โครงกุ้ง
เอาละ
เข้าใจค่ะเมื่อกุ้งมาเจอกับซี่โครงก็เลยกลายเป็นซี่โครงกุ้งโอ้น่ากินเริ่มจากล้างซี่โครงหมูแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปเพื่อดับกลิ่นคาวของซี่โครงหมูนะคะ ต่อจากนั้นก็ใส่ใบกระวานตามลงไปด้วยขิงสดแล้วก็เทเหล้าลงไปด้วยแต่ยังไม่เสร็จแค่นี้
ตุ๋นซี่โครงในน้ำซอสเพื่อให้ซอสซึมเข้าไปในเนื้อซี่โครงไงครับนี่แหละครับอร่อย
ครับ อ๋อ
ต้มเสร็จแล้วก็นำไปพักทิ้งไว้ให้มันเย็นก่อนเพียงแค่นี้ก็ได้ซี่โครงตุ๋นเรียบร้อยแล้วค่ะอุ๊ยแล้วนี่อะไรกันเนี่ยลาเหรอ
น้ำมันหมูไงครับ
น้ำมันหมู
ตอนที่ต้มไขมันจากหมูออกมามากครับเมื่อพักให้เย็นไขมันหมูก็จะเป็นไขอยู่ด้านบนครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
เพื่อความอร่อยต้องเอาไขมันหมูด้านบนออกเพียงแค่นี้ก็ได้ซี่โครงหมูตุ๋นในน้ำซอสพร้อมทำอาหารแล้วถึงเวลาเผยเคล็ดลับความอร่อยของเมนูซี่โครงกุ้งกันแล้ว คือหม้ออลูมิเนียมที่กองอยู่นี่เองค่ะ โอ้โหมากมายเสียเหลือเกิน
เพื่อให้นึกถึงการทานแบบสมัยก่อนจึงเลือกใช้หม้ออลูมิเนียมมาตลอดเลยครับ
ตักซี่โครงตุ๋นใส่หม้ออลูมิเนียมและต่อไปก็ใส่กุ้งสดๆลงไปอาหารทะเลอื่นๆมีก็ตามลงไปค่ะใส่พริกลงไปเพื่อให้ได้รสชาติที่เผ็ดร้อนใส่วุ้นเส้นใบงาแล้วก็เติมน้ำนิดหน่อยต้มให้เดือดก็จะได้ซี่โครงกุ้งแสนอร่อยแล้วค่ะ แต่ถ้าว่าเราต้องกินกุ้งหรือว่าซี่โครงหมูตุ๋นก่อนนะเอ๊ะเลือกไม่ถูกลำบากใจแต่มันน่าทานใช่ไหมคะ
ทำมาแล้วครับซี่โครงกุ้งครับ
เย้ ซี่โครงกุ้งรสชาติเผ็ดหวานกลมกล่อมอยากกินซี่โครงก็กินอยากจะกินกุ้งก็กินเพียงได้ลองทานสักครั้งรับรองว่าจะวางตะเกียบไม่ลงกันเลยทีเดียวนะคะเป็นไงคะคุณหนู อร่อยไหมคะอย่ามัวแต่กินสิตอบหน่อยสิคะ รูปหล่อตอบหน่อย เอาไม่พูดคุณลุง
เนื้อหมูเนี่ยเปื่อยครับจนยุ่ยเลย
เหรอคะ
ครับ โอ้กระดูกนี่ไม่ต้องไปทงไปแทะเลยเลยครับ
รสเผ็ดฮะ อืม เผ็ดมากแต่ว่าอร่อยจนหยุดไม่ได้เลยอะ อร่อยครับ
สำหรับน้ำแกงที่เหลืออยู่ก็ทำเป็นข้าวยำเกาหลีในหม้ออลูมิเนียมได้นะคะใส่ข้าวลงไปสาหร่ายชนิดผงและกิมจิก็คลุกๆให้เข้ากันก็ได้ข้าวยำเกาหลีแบบนี้แล้วนะคะ อิ่มแค่ไหนก็ต้องไม่พลาดทานข้าวยำเกาหลีนี้แล้วก้นหม้อจะเป็นแบบนี้กินยังไงเนี่ย
ต้องกินมาให้เหลือเลยสักเม็ดเดียวหรอครับ
ฮะ จริงเหรอ
อืม
โอ้โห
อร่อยครับอร่อยเยี่ยม
การกินอาหารจากหม้ออลูมิเนียมก็เสร็จสิ้นลงเพียงเท่านี้ค่ะ
ก็เป็นการกินแบบสมัยก่อนครับสมัยนี้ก็ใช้หม้อแบบนี้ต้มพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเท่านั้นแต่ซี่โครงกุ้งอันนี้อร่อยมากต้องไม่พลาดทานนะครับโอ้โหทานแล้วจะหาว่าเขาไม่เตือน
แม้ทานอันนี้แล้วชวนให้นึกถึงปิ่นโตที่ใส่ข้าวเที่ยงไปทานที่โรงเรียนเลยล่ะค่ะแม่คิดถึงมาก
เราตามหาร้านอาหารหม้ออลูมิเนียมกันต่อไปดีกว่านะคะ เอ๊ะทว่าร้านนี้ทำไมถึงได้โล่งโจ้งขนาดนี้นะ ใช่ร้านนี้แน่หรือเปล่านะเนี่ย ทางร้านมีเพียงเจ้าของร้านที่กำลังง่วนทำอะไรสักอย่าง เอ๊ะทำอะไรอยู่คะเนี่ยคุณ
ก็กำลังเตรียมโต๊ะเพื่อจะรอลูกค้าครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอเที่ยงตรงแล้วลูกค้าแห่มาเต็มร้านเลย
อื
ถ้ามาจัดโต๊ะตอนนั้นไม่ทันครับไม่ได้หรอก
ม แห่มาเลยเนาะ
จัดโต๊ะเรียบร้อยแล้ว เวลาที่รอคอยใกล้จะมาถึงแล้วนะคะ เวลาใกล้กันมาติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
3
โอ้
2 1 ติ้งดูเลยครับนี่ไง
นับกันอย่างนี้เลย
เชิญเลยครับแหม่
ครับสวัสดีครับ
เจ้าของร้านไม่ได้โกหกจริงๆซะด้วย เวลาเที่ยงตรงลูกค้ามากันเต็มร้าน อย่างที่บอกเอาไว้จริง ๆ ค่ะ เวลาอาหารเที่ยงที่นั่งของร้านก็เต็มทุกที่เลยค่ะ สุดยอดของความอร่อยของอาหารร้านนี้ก็คือ แกงกิมจิร้อนๆ หมูเนื้อนุ่มๆ และน้ำซุป ที่เผ็ดกำลังดีแบบนี้ แม้จะทานทุกวันก็ไม่เบื่อ อยากรู้จักรสชาติเป็นยังไงนะ
อ้าย
ยังไงครับ
ทานแล้วรู้สึกสบายท้องเลยล่ะค่ะ
โอ้ย อร่อย
ร้านนี้นะแกงกิมจิอร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาในชีวิตเลยครับ
เคล็ดลับความอร่อยคืออะไรคะเนี่ย
อร่อยยังไงครับ
อ๋อความอร่อยมาจากเจ้าหม้อนี่แหละค่ะ
โอ้
กองหม้ออลูมิเนียมเยอะอย่างกับภูเขา เดิมทีไม่ได้ใช้หม้อพวกนี้ทำอาหารใช่ไหมคะเนี่ย
คือเดิมทีใช้หม้อปกตินะ แต่ว่าน้ำแกงมันเดือดช้าไง
อ๋ออันนี้เร็วกว่า
ก็เลยเปลี่ยนมาอันนี้
แต่เดิมที่ใช้หม้อปกติในการทำอาหาร ลูกค้าจะรอนานกว่าอาหารจะเดือด กว่าลูกค้าจะได้ทานก็ต้องเสียเวลารอ ก็เลยเกิดความคิดเพื่อแก้ไขปัญหานี้ออกมา ก็เลยได้หม้อนี้มาทำ รออีกนานไหมเนี่ย
อ่า
คือขอโทษด้วยนะครับ อีกแป๊บเดียวครับ
ลูกค้าที่รอคิวก็รอคิวไม่ไหวกลับกันหมด
พอเขารอคิวนานหน่อยก็ไปครับไม่อยู่แล้วครับ
ครับ กลับไปกินร้านอื่น
ใช่จึงเปลี่ยนมาใช้หม้ออลูมิเนียมเลยหลังจากนั้น
เร็วกว่า
มาไม่ต้องแจกบัตรคิวเลยครับ
อืม
ดังนั้นจึงเกิดเป็นแกงกิมจิหม้ออลูมิเนียม ตักกิมจิใส่หม้อใส่หมูลงไป ตัดเต้าหู้ใส่ลงไป เติมพริกแกงสูตรลับเฉพาะของทางร้านลงไป เติมน้ำ แล้วก็ต้ม จนน้ำแกงเดือดปุดๆแบบนี้ เพียงแค่นี้ก็ได้แกงกิมจิรสชาติแสนอร่อย เพราะหม้ออลูมิเนียมนี้ทำให้น้ำแกงเดือดเร็ว ถ้าลองได้ทานแกงกิมจิร้านนี้แล้วก็จะรู้ว่าอร่อยที่สุดในโลก
โอ้เห็นเนื้อหมูไหมคะอุ้ย
อืม
อร่อยมากแล้วก็ใหญ่มากด้วยค่ะดู
ว้าว
หมู
สิคะ
ดูสิคะ หมูชิ้นใหญ่มากๆ ทั้งหนา ทั้งนุ่ม ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำแกง เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยอ่ะ ต้องทานเนื้อหมูพร้อมกับกิมจิด้วยใช่ไหมเนี่ย แล้วรสชาติแสนอร่อยเป็นไงบ้างล่ะคะ
แหม หมูอร่อย กิมจิก็อร่อย แถมน้ำแกงอย่างอร่อยด้วยค่ะ อร่อยหมด
แกงกิมจิกับหม้ออลูมิเนียมเนี่ยวิเศษเลยครับ
อืม
นอกจากเมนูแกงกิมจิแล้ว ยังมีเมนูเด็ดก็คือ ข้าวยำเกาหลี ตักแกงกิมจิราดบนข้าวแล้วใส่สาหร่ายผงลงไปคลุกคลุกคลุกให้เข้ากัน ก็ได้เป็นข้าวยำเกาหลี หน้าตาแสนอร่อยจริงๆนะเนี่ย
เวลาพักเที่ยงนะมีแค่ชั่วโมงเดียวครับ ก็ต้องรีบแกงกิมจิเนี่ยเดือดเร็วมากครับ สุดยอดครับ
เดือดเร็ว อร่อย
เร็วค่ะ
แกงกิมจิ
ไม่มีที่ติเลย
สุดยอดแห่งหม้อเลยค่ะ
ว้าสุดยอดแห่งหม้อ แม้หน้าตาไม่หรูหราแต่คุณสมบัติครบครัน รสชาติแสนอร่อย ความทรงจำที่มีคุณค่า มาทานอาหารจากหม้ออลูมิเนียมดูสักครั้งนะคะ แล้วจะได้ความประทับใจใหม่ด้วย